สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกอไก่เซอร์ไพรส์กันค่ะ เซอร์ไพรส์อะไรคะ เพราะว่าใต้พยัญชนะแต่ละตัวจะมีรูปซ่อนอยู่นะคะ รูปอะไรเด็กๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ารูปอะไรซ่อนอยู่ ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้ก่อนว่า พยัญชนะมีตัวอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ ดูสิคะว่าใช่กอไก่ไหม ดูสิคะ ดูรูปสิคะ กอไก่กอเอ๋ยกอไก่ ต่อไปต่อไปเด็กๆ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ นี่ค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ ใช่ขอไข่ไหมคะ ดูสิคะ โอ้ยขอไข่ค่ะ ขอไข่ในร้าว ใช่นะคะ ตัวต่อไปเด็กๆ ช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ ว่าตัวอะไร ต่อไปดูสิคะตัวอะไรคะ ขอขวดเหมือนขอไข่เลยใช่ไหมคะ แต่หัวเป็นไงคะ มีหยัก ขอขวด ขอขวดของเรา เด็กๆพูดพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆหาคอควายให้คุณครูหน่อยค่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆ คอควายใช่ไหมคะเดี๋ยวเปิดดูรูปสิคะ โอ้ยตัวดำๆด้วยมีเขา คอควาย คอควายเข้านา พร้อมกันเลยค่ะ ตัวต่อไปใช่คอคนไหมคะเด็ก คอคนไหมคะ ดูสิคะ โอ้ยใช่ด้วยคอคน คอคนคนนิยม เหมือนคอควายเลยใช่ไหมคะ แต่มีอะไร มีหยักอยู่บนหัว ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆ คอระฆังข้างขวา ดูสิคะใช่ไหมคะ ดูค่ะระฆังอยู่ที่วัดนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆช่วยครูหาหน่อยค่ะว่าตัวอะไร โอ้งองู งองูใจกล้า เด็กๆคะช่วยหาหน่อยค่ะจอจานค่ะว่าอยู่ตรงไหน ดูเลยค่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ดูเลยค่ะ โอ้ยดูสิคะ โอ้ใช่แล้ว จอจาน จอจานใช้ดี ต่อไปค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะชอชิงเนี่ยชอชิงตีดัง ตัวต่อไปค่ะ ดูสิคะดู ตัวอะไรคะ ดูรูปเลยค่ะ ตัวอะไรรูปอะไรคะอุ้ยรูปช้างชอช้าง วิ่งหนี ต่อไปค่ะ ตัวอะไรเด็กตัวอะไรเอ่ยเด็กๆไปดูสิคะ
ซออะไร
ซอโซ่ ซอโซ่ล่ามที
ตัวต่อไปตัวอะไรคะ จะออกมาเป็นรูปอะไรนะ ชอเชอคู่กัน ตัวต่อไปยอ ยอหญิง โสภา จะออกมาเป็นรูปอะไรนะ เด็กๆลองทายสิคะ รูปอะไร ใช่ค่ะ ถูกต้อง ดอชฎาสวมพันธ์ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้อ่ะเป็นตัวอะไร ตออะไรคะ ใช่ ตอประตักหุนหัน ตัวต่อไป เด็กๆลองทายสิคะ พูดพร้อมกัน ใช่ ถอฐานเข้ามารอง รูปนี้ ทอนางวุนโทหน้าขาว จะออกมาเป็นรูปอะไรนะ ทออะไรคะ ทอผู้ เท่าเดินย่อง อันนี้เป็นรูปอะไร ใครเคยบวชเนนมั่ง นออะไรคะ นอเนนไม่มอง ตัวอะไรนะ เหมือนเด็กๆเลย ดอ เด็ก ดอเด็กอะไรคะ ใช่ค่ะ ตอเต่าหลัง ตุ้ง รูปอะไรถอถุงอะไรลูกถอถุง แบก ขนใช่ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะตัวอะไรคะเด็กๆช่วยหาเลยค่ะถอถุงแล้วต่อไปก็เป็นตัวอะไรคะ อ๋อทอทหาร ดูสิคะทอทหารแต่งชุดทหาร หล่อไหมคะ ทอทหารอดทน เด็กๆช่วยหาหน่อยค่ะอะไรคะเนี่ย ทอ ธงใช่ไหมคะใช่แล้วรูปธงทอธงคนนิยม ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะอุ้ยตัวอะไรคะเนี่ย นอ ดูสิคะนออะไรคะลูก นอหนูฝักไฟเห็นไหมคะเนี่ยนอหนู ร้องทำไมร้องจี๊ดจี๊ดใช่ไหมคะ เมื่อเป็นนอหนูแล้วเป็นอะไรตัวอะไรคะเนี่ย โอ้ยดูสิคะดูเลยดูรูปเลยค่ะ บอใบไม้ทับถมอยู่ที่ต้นไม้คะใบเขียวๆด้วย ต่อไปค่ะช่วยคุณครูหาต่อไปเลยค่ะ ดูอะไรคะตัวต่อไปเหมือนกับบอใบไม้เลยแต่มีอะไรขึ้นมามีหางยาวด้วยเขาเรียกว่า อะไรคะ
ปอ
ปอ ปอปาตา กลม
กลม
ต่อไปค่ะ โอ้ยทีนี้ตัวอะไรคะเนี่ย ปอปาแล้วต่อไปเด็กๆช่วยหาต่อไปเลยค่ะตัวอะไรคะต่อไป ผอพึ่งใช่ไหมคะดูใช่เลยผอพึ่งอะไรคะ ผอพึ่งทำรัง พร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะผอพึ่งแล้วต่อไปอะไร ฝอฝาทนทานใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ฝาอยู่ที่ไหนคะอยู่ในครัวเลยฝาทำอะไรเราก็ต้องปิดฝาด้วย ต่อไป ตัวอะไรคะเอ่ย ตัวอะไรนะคะอ๋อพอพานพอพานวางตั้งพอพานแล้วก็ไว้ใส่ของหรือ เวลาเราไหว้ครูเราก็เป็นไงเอาดอกไม้ใส่ใช่ไหมคะแล้วก็ถือไปไหว้คุณครูพอพานวางตั้ง ต่อไปเลยค่ะ ตัวอะไรคะเนี่ยเหมือนเลยเหมือนพอพานเลยมีอะไรขึ้นมา มีหางขึ้นมายาวๆฟอฟันสะอาดจัง ฟอฟัน ทุกคนฟันหนูเป็นไงคะต้องเป็นไงด้วยแปรงฟันนะคะสะอาดด้วยขาว ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ เหมือนกอไก่เลยมีหัวด้วย พอสำเภากลาง ใบ พร้อมๆกันค่ะพอสำเภากลางใบ ตัวต่อไปค่ะช่วยบอกคุณครูหน่อยค่ะตัวอะไรคะ
มอลาย
มออะไรลูกดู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 อึ๊บโอ้มอม้า มอม้าคึกคัก พร้อมๆกันค่ะ
ตัวต่อไป ตัวอะไรนะเขี้ยวใหญ่ๆยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ตัวต่อไป รูปอะไรคะตัวอะไร รอเรือพายไป ตัวต่อไปค่ะ รออะไรตัวอะไรคะ ลอลิงไต่ลาว ตัวต่อไปค่ะ วอแหวนวอแหวนอะไรคะวอแหวนลงยา ตัวอะไรเอ่ย สอสาลาเงียบเหงา ตัวต่อไป พูดพร้อมกันนะคะสอฤาษีหนวดยาว ตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ยดูสิ สอเสือดาวคะนอง ตัวอะไรคะหอหีบใส่ผ้า ตัวต่อไป ตัวอะไรพูดพร้อมกันค่ะ ลอจุลา ท่าพยอง ออ่างเนือง นอง ตัวต่อไปพูดพร้อมกันนะคะฮออะไรคะฮอนกฮูกตาโต
อนุคู่ตาโต เราจบไปแล้วนะคะวันนี้ จากรูปพยัญชนะแล้วก็ดูรูปด้วยแล้ววันนี้ เราก็จะมาทำแบบฝึกกันค่ะใบงานนะคะ หนูๆเตรียมเลยค่ะเตรียมใบงานและอุปกรณ์เลยค่ะวันนี้เราจะมาทำใบงานกันค่ะเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาโยงเส้นกันค่ะจับคู่รูปกับพยัญชนะ ให้ตรงกันนะคะ ดูรูปแรกเลยค่ะ เวลาจุดมีจุดด้วยเห็นไหมคะตรงจุดข้างหลังกอไก่และอีกแถบเป็นรูป และข้างหลังเป็นตัวอะไรคะ ตัวพยัญชนะ เราเอาให้ตรงกันเลยนะคะ เริ่มแรก เราจะจุดที่กอไก่ก่อนค่ะ และเราก็จะลากไป ตัวที่พยัญชนะก็คือตัว
ตัวอะไรเอ
อะไรเอ่่ย
ย ลากไปพร้อมกันเลยจ้า
ลากเลยค่ะกอ ไก่ ใช่ไหมคะ ดูเลยค่ะ ลากพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆ
ตัวต่อไป
ต่อไปตัวที่สองค่ะ
ตัวอะไรเอ่ยตัว
รูป ตัวอะไรคะ รูปเด็กใช่ไหมคะ เด็กกำลัง รูปเด็ก รูปเด็กเราก็จะลากไปที่ ดอ เด็ก ใช่ไหมคะ ดอเด็กใช่ไหมคะ พูดพร้อมกันค่ะ ดอเด็ก
ดอเด็ก ต่อไปตัวอะไร
ต่อไป อันที่สามค่ะ ต้องลากจากจุดแล้วไปที่อีกจุดหนึ่งนะคะ จะไปลากที่ถึงที่ตัวนะคะ เอาจุดต่อจุดค่ะ ต่อไปค่ะ
คออะไรลูก
คอลาย คออะไรคะ
คอควาย คอควายเด็กๆก็ลากไปตรงคอควายเลยค่ะ ตัวต่อไป
ตัวต่อไปตัวอะไรคะ ต่อเต่า ใช่ไหมคะ ไปดูเลยค่ะ ต่อเต่าก็ เหมือนกับตัวดอเด็ก แต่มีอะไรอยู่ข้างบนด้วย มียักษ์ยักษ์ ต่อเต่าค่ะ ต่อเต่าหลังตุง ต่อไปค่ะ ตัวอะไร เป็นใบใบสีเขียวๆบออะไรคะ
ตัวอะไรนะ
ค่ะ บอใบไม้ บอใบไม้ค่ะ
เก่งจังเลย
เก่งมากจังเลยค่ะ บอใบไม้นะคะ ไม่มีหางขึ้นไปนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ มีหูใหญ่ๆ มีงวงด้วย มีงาด้วย เขาเรียกว่าตัว ชอช้าง ลากขึ้นไปเลยค่ะ ชอช้าง ไปดูที่ชอช้างเลยค่ะ ต่อไป รูปอะไรคะ
ตัวอะไร
รูป
ขออะไร
ขออะไรคะ ขอ ขวด ขวดใช่ไหมคะ รูปขวดไปที่ขอ ขวดไปเลยค่ะ จุดต่อจุดนะคะ
เด็กๆเก่งมากเลย
ตัวสุดท้ายแหละ ตัวอะไรคะเนี่ย มีใบด้วย แล้วก็มีคลื่นๆด้วย เขาเรียกว่าเรือ ตัวอะไรคะ เรือใบใช่ไหมคะ เรือใบก็คือ รอเรือ
รอเรือ เด็กๆก็ลากรูปเรือไปหารอเรือเลยค่ะ
ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ ใช้มือลากขึ้นไปเลยค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ไปทำกันมาทำด้วยนะคะ แล้วก็ทบทวนด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ส่งใบงานมาให้คุณครูดูด้วย
แล้วเดี๋ยว
แล้วเราจะ
รอบหน้าเราจะมาเจอกันอีก เราจะมาโยงเส้นจับคู่ภาพกันอีก เรายังมีเหลืออยู่อีกหลายตัวเลย
สวัสดีค่ะ เด็กๆ บ๊ายบาย